ด้านในนะครับ ทุกจุดกระจายกันด้วยครับ ไม่จับกลุ่มกันนะครับ ขนกระจกนะครับ หนึ่งตารางเมตรรับน้ำหนักได้ห้าร้อยกิโลนะครับ กระจายกันด้วย ไม่รวมกลุ่มกันนะครับ กระจายด้วยด้านในครับ
แม่มันกันลื่นตรงไหนคะที่พื้นก็ไม่ได้อ๋อตรงนู้น
นู่นไงข้างหน้าเรา
แม่ เสียว
เอ้ย หนูอย่าพูดให้มันน่ากลัวสิ
เสียว อย่ามองอย่ามอง
อย่ามองอะไรแอด
อย่ามอง อย่ามอง
หมอกมันยังไม่มาก็เลย ยังไงลูก มองไปข้างล่างก็กลัวสิได้ไหม
อย่ามองอย่ามองอย่ามอง อย่ามอง อย่ามอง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  อย่ามองจะทำ